ผิวลูกแห้งลอกเป็นแผ่นๆ บำรุงยังไงดี อยากให้ลูกผิวสวย ผิวนุ่ม ห้ามพลาด มาดูกันว่าทารกผิวแห้งลอกทำอย่างไรดีค่ะ และแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ หากเป็นผิวแม่อย่างเราๆ ถ้าแห้ง ลอก แค่ทายา ทาครีม ก็หายแล้วจริงไหมคะ แต่กับทารกที่ผิวบอบบางนั้น ต้องละเอียดอ่อนกว่ามากค่ะ เพราะว่าผิวของเด็กเล็กสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย ผิวของลูกจึงยิ่งแห้งและเป็นผื่นได้ง่าย ทารกผิวแห้งลอกต้องทำยังไงมาดูกันเลย 1. ขั้นตอนอาบน้ำ อย่าให้ลูกอาบน้ำอุ่นจัดนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นจะไปละลายไขมันที่ชั้นผิวหนัง เป็นตัวการทำให้ลูกผิวแห้ง อุณหภูมิของน้ำควรเป็นอุณหภูมิห้อง แต่หากอากาศหนาวอาจใช้น้ำอุ่นอาบให้ลูกได้ หรือว่าอาบช่วงกลางวันที่อากาศไม่เย็นจัด และไม่ควรอาบนาน ยิ่งอาบนานยิ่งทำให้ผิวแห้งนะคะ
Okay.
คุณแม่อาจหยดเบบี้ออยล์ลงในน้ำที่ลูกอาบ 2-3 หยด เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวลูกน้อย แต่ต้องทดสอบอาการแพ้ก่อนนะคะ 2. ขั้นตอนการฟอกสบู่ ใช้สบู่สำหรับทารกที่อ่อนโยน ไม่มีค่าความเป็นด่าง ปราศจากน้ำหอม และฟอกสบู่วันละครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับสิ่งสกปรกเท่าไหร่ โดยฟอกบริเวณที่สกปรกหรือว่าอับชื้น เช่น ซอกคอ รักแร้ ก้น ขาหนีบ ประมาณ 1-2 นาที ไม่ทิ้งเอาไว้นาน เพราะจะทำให้ผิวของลูกแห้งได้ค่ะ 3. ขั้นตอนหลังอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำให้ลูกเสร็จ เช็ดตัวหมาดๆ จากนั้นทาโลชั่นให้ลูกอย่างสม่ำเสมอทั้งตัว คุณแม่อาจใช้เวลานี้นวดสัมผัสลูกไปด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ นวดเบาๆ โดยเฉพาะบริเวณมือและเท้า กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และทำให้ผิวนุ่มอีกด้วย 4. ขั้นตอนก่อนนอน หากคุณพ่อคุณแม่ให้ลูกนอนในห้องแอร์ ไม่ควรปล่อยให้แอร์เป่าโดนลูกโดยตรง วางแก้วน้ำไว้ในห้อง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ สวมถุงเท้าและชุดให้ลูก ที่จะช่วยป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิว ควรเลือกเสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าคอตตอนนะคะ เพราะว่ามีความนุ่มนวล ไม่กระทบและเสียดสีต่อผิวของเด็กค่ะ การบำรุงผิวลูกให้ได้รับความชุ่มชื้นอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ผิวที่ชุ่มชื้นคือผิวที่แข็งแรง ที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันแบคทีเรีย และการติดเชื้ออื่นๆได้นั่นเอง ที่สำคัญหากลูกผิวลอก ห้ามเกาและห้ามลอกผิวที่เป็นขุยเด็ดขาด เพราะว่าอาจทำให้เป็นแผลและยิ่งแห้งลอกมากขึ้นค่ะ เอาใจใส่ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อเริ่มสุขภาพผิวที่ดี
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร